สายลมตีใบตองกล้วย สายลมห้วยจนหอดค่ำ งานประจำคือใจว่าง ไผสิสร้างต่าวความฝัน สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนมาแล้วจ้า ช่องเถียงนาน้อยStudio มื้อนี้ก็สิมาสปอยหนัง มหากาพย์ภาพยนตร์หนังป่องอันยิ่งใหญ่ The Fast เร็วแรงทะลุนรก ภาคที่ 5 กับภาคที่ 6 The Fast 5 ภาพก็เริ่มต้นมาที่ดอม ตอนนี้ดอมกำลังสิติดคุก รถกำลังขนย้ายนักโทษไป ไรอันกับมีอาน้องสาวของดอมก็ขับรถนำก้นรถขนนักโทษนั้นไป แล้วก็เฮ็ดให้รถนักโทษเสียหลักพลิกคว่ำไป แล้วก็ซอยโตดอมออกมา เรื่องเล่าในครั้งนั้นมันก็เป็นครั้งยิ่งใหญ่โต เพราะว่านักโทษที่เหลือเสียไปเพียงผู้เดียวก็คือดอมนั่นเอง ทางตำรวจเองก็คาดว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะสิเป็นฝีมือของไลอันกับมีอา ก็เฮ็ดให้ทั้งสองถูกหมายหัวเป็นผู้ต้องหาคือกัน แล้วทุกคนก็มาหาวิกหมู่ฮักของดอม ตอนนี้เองมีอากับไลอันก็กำลังสิมีลูกนำกัน แต่มีอาก็บ่ได้บอกผู้ใดให้ผู้ใดได้รับรู้ ตอนนี้วิกเองก็บอกทุกคนว่ามีงานให้เฮ็ด งานนั้นก็คือการปล้นรถซิ่ง พอทั้งหมดตกลงปลงใจกันแล้ว ก็ได้มาวางแผนว่าสิปล้นรถซิ่งแนวใด พอยามมื้อเช้ามีอากับไลอันก็ได้ไปถ่าอยู่ทางรถไฟเพื่อสิเฮ็ดงานนั้น ทั้งสองก็เว้าถึงเรื่องอนาคตว่าสิย้ายไปอยู่นำกัน แล้วช่วงเวลานั้นคนตรวจตัวก็เข้ามา มีอาก็ได้แถลงย่างไปตำ ส่วนไลอันเองก็ฟ้าวไปสแกนบัตรพนักงานเพื่อสิเปิดประตู พอได้แล้วไลอันก็ไปเปิดประตู แล้วก็โทรนัดพรรคพวก มันก็เป็นไปตามแผนนั่นล่ะ ดอมเองก็ได้เจาะประตูรถไฟเอารถออกมา มันก็มีรถหลายคันต่อหลายคัน หมู่ของวิกเองก็ได้มาร่วมงานนำ และก็บอกว่าอยากได้รถที่มีรุ่นว่า GT 40 พอดอมเบิ่งแล้วก็คือสิไว้ใจบ่ได้ ก็เลยไปบอกมีอาให้มีอาเป็นคนขับรถคันนั้นแทน แล้วไปกระซิบข้างหูมีอาว่าให้เปลี่ยนเส้นทางการขับรถออกไป พอแต่มีอาขับรถออกไปก็เปลี่ยนเส้นทางทันที พวกเขาก็ฮู้เลยว่าถูกหักหลังแล้ว ตอนนี้ก็มีการลงไม้ลงมือ และเสียงปืนมันก็ดังขึ้น ตอนนี้คนในขบวนรถไฟก็ฮู้ว่ารถถูกปล้น เจ้าหน้าที่ก็ฟ้าวพากันแล่นมาที่จุดเกิดเหตุ แล้วตอนนี้ไลอันกำลังสิสู้กับพวกรถยก สู้กันไปสู้กันมา จนเฮ็ดให้รถยกชนกับรถไฟระเบิดไปเลย ส่วนโตดอมเองก็ได้ขับรถออกมาจากขบวนรถไฟเพื่อมาซอยไลอัน เพราะว่าทางข้างหน้ามันคือสะพาน ถ้าซอยไลอันบ่ทัน ไลอันอาจสิอัดกับสะพานจนตายได้ โตดอมก็มาซอยไลอันไว้ได้ แต่รถมันก็เสียหลักเฮ็ดให้ตกลงไปในแม่น้ำ เฮ็ดให้ทั้งสองคนถูกลูกน้องของเลเยตจับโตไป เลเยตเนี่ยเป็นไผนั่นติ เลเยตก็เป็นคนที่ว่าจ้างพวกดอมให้ไปปล้นรถซิ่งนั่นล่ะ แถมเขายังเป็นเจ้าพ่อค้ายารายใหญ่ไปนำ โตเลเยตก็ได้ถามดอมว่ามีอาขับรถไปเสี่ยงไว้ไส ตอนนั้นไลอันกับดอมก็บ่ได้บอกความจริงไป แล้วเลเยตมันก็บอกว่ามีอาไปอยู่ไสกูสิหานำให้พ้อ แล้วก็ขับรถหนีออกไป พอเลเยตขับรถออกไปแล้ว ดอมก็ดึงโซ่จนหลุดออกมา แล้วก็ต่อสู้กับลูกน้องเลเยตแล้วก็หนีออกมาได้ ทั้งดอมและก็ไลอันก็หนีมาฮอดหม่องกบดาน โตดอมเองก็สงสัยว่าเลเยตมันเป็นหยังคืออยากได้รถคันนี้แท้ ไลอันกับดอมก็เลยแกะรถออกมาเบิ่ง แล้วตอนนั้นวิกก็ได้เข้ามาหา ดอมก็ถามว่าไปไสมาคือจั่งพึ่งมาฮอด โตวิกก็ตอบว่าผู้ใดผู้ใดก็หมายหัวพวกดอมไว้แล้ว วิกก็เลยว่าบ่กล้าสิมาหา พอเห็นปลอดภัยแล้วก็ได้เข้ามาหา พอยามดึกคืนนั้นโตวิกก็ได้ย่างเข้ามา มาเอาหยังนั่นติ มาเอาชิปที่ติดอยู่ในรถ ตอนนั้นดอมก็รู้แล้วว่าวิกสิมาเอาอีหยัง โตดอมก็มาพ้อพอดีก็ซูนให้วิกบักอย่างคัก แล้วก็ไล่วิกออกจากกลุ่ม ภาพก็ได้ตัดมาที่กลุ่มตำรวจ ฮอบเจ้าหน้าที่พิเศษที่มาสืบคดีไล่อันกับดอม โตฮอบเองก็เลือกเจ้าหน้าที่ผู้หญิงชื่อว่าเอลินามาเป็นผู้ซอยในงานนี้ ไรอันก็ได้ตรวจสอบชิปเบิ่งแล้ว ก็รู้ว่าชิปนั่นน่ะ มันเป็นการส่งยาแล้วก็ซื้อขายยาของเรเยต แค่อึดใจเดียว โตฮอบเองก็ได้ฮู้แล้วว่าหม่องกบดานของพวกดอมมันอยู่ไส แต่ก็บ่ทันการ พวกเรเยตมันก็ฮอดหม่องกบดานนั่นก่อน มันก็เฮ็ดให้ทั้งสามคนฟ้าวหนี ไลอันกับมีอาก็ได้หนีไปนำกัน ส่วนดอมก็หนีไปอีกทางหนึ่ง แต่โตฮอบก็เห็นพอดี ก็ได้แล่นนำก้นดอมไป ทันใดนั้น ลูกน้องของเลเยตก็ได้โผล่เข้ามา ก็เลยได้สู้กันกับฮอบอีก ส่วนโตดอมก็ได้แล่นหนีไป แล่นก็แล่นไปพ้อเอลินาพอดี แต่พวกลูกน้องของเลเยตมันก็ยิงปืนใส่ โตดอมก็เลยดึงเอลินาเข้ามาหลบลูกกระสุน ตอนนั้นเองดอมก็เฮ็ดสร้อยคอหลุดไว้ เอลินาก็ได้เก็บไว้ ดอมไล่อันและก็มีอาก็เลยแล่นมาพ้อกันที่จุดนัดพบ ตอนนั้นดอมก็เลยบอกว่าให้มีอากับไล่อันน่ะหนีไป แล้วดอมสิล่อพวกตำรวจกับลูกน้องเลเยตไว้ แล้วตอนนั้นมีอาก็บ่อยากเสียผู้ใดไป เธอก็เลยบอกความจริงว่าเธอกำลังสิมีลูก ฝั่งตำรวจฮอบเองก็ได้เข้ามาตรวจหม่องกบดานของพวกดอม ก็ได้เห็นว่ารถคันนั้นเป็นของเลเยต แล้วตอนนี้ทั้งสามคนก็ได้มากบดานอยู่หม่องหม่องหนึ่ง ไลอันก็ได้บอกดอมว่าบ่อยากสิปล้นอีกแล้ว เพราะตอนนี้มีครอบครัวแล้ว ตัวดอมเองก็เห็นนำ แล้วตอนนี้ดอมก็บอกว่างานนี้แหละสิเป็นงานสุดท้าย โดยดอมมีแผนสิใช้ชิปของเลเยตนั่นล่ะแปลงมาเป็นโตเงิน แล้วตอนนี้ดอมก็เอิ้นพรรคพวกเข้ามาร่วมกัน คนที่ดอมเลือกก็คือฮาน ส่วนไลอันเองก็เลือกโรมันกับเทสแล้วก็หมู่อีกสองคน แล้วก็มีผู้หญิงผู้หนึ่งชื่อว่าจีเซล ทั้งเบิดก็มาร่วมตัวกันแล้วก็มาวางแผนกัน ตอนนี้ดอมก็ได้วางแผนว่าสิปล้นเงินของเลเยตแต่โกดังของเลเยตมันก็มีตั้ง10หม่องฮานก็เลยบอกว่าถ้าเฮาปล้นหม่องใดหม่องหนึ่งได้แล้วหม่องอื่นมันก็สิยากต่อไปอีก โตดอมก็ได้เข้าไปหม่องเก็บเงินหม่องแรก แต่บ่ได้ไปปล้นเงิน แต่ก็ไปเผาเงิน แล้วก็บอกลูกน้องของเยเยตว่าสิไปเผาเงินของเลเยตทุกหม่องทุกหม่องเลย พอเลเยตมันฮู้มันก็บอกว่าสิเอาเงินไปเก็บหม่องที่ปลอดภัย นั่นก็คือสถานีตำรวจนั่นล่ะ เพราะว่าหยังนั่นติ เลเยตเองก็มีเส้นสายของตำรวจพอสมควร แล้วก็ตั้งค่าหัวของพวกดอมไว้ สุดท้ายเงินทั้งเบิดของเลเยตก็มาร่วมกันที่สถานีตำรวจ นั่นมันก็เป็นแผนของดอมนั่นล่ะ เพื่อสิให้ปล้นได้ง่ายขึ้น และแล้วแผนของดอมก็ได้เริ่มขึ้น ก็ได้มีการไประเบิดห้องน้ำในสถานีตำรวจ แล้วก็ปลอมตัวไปซ่อมห้องน้ำ แล้วก็เจาะผนังเพื่อแฮกกล้องวงจรปิดในสถานีตำรวจ แล้วโตดอมก็ไปหารถเร็วแรงเพื่อไปปล้นสถานีตำรวจ ตอนนั้นดอมก็ไปที่สนามแข่งเพื่อไปหารถมาปล้น แล้วการแข่งขันก็เริ่มขึ้น โดยมีรถเป็นเดิมพัน แน่นอนอยู่แล้วว่าดอมก็เป็นผู้ชนะคือเก่า พอได้รถมาแล้วก็พากันซ้อมขับ ซ้อนขับหนีวงจรปิดเพื่อบ่ให้จับภาพได้ แต่ตู้เซฟเองก็ต้องใส่ลายมือของเลเยตก็เลยส่งฮานกับจีเซลออกไปหาลายมือของเลเยต พอจีเซลกับฮานไปฮอดก็เห็นว่าบอดี้การ์ดของเลเยตมันหลายโพด แต่ตอนนั้นจีเซลก็เลยบอกว่างานนี้มันเป็นงานของผู้หญิง จีเซลก็ได้ถอดชุดคลุมว่ายน้ำออกย่างไปทั้งชุดบิกินี่นั่นล่ะ แล้วจีเซลก็ผ่านบอดี้การ์ดเข้าไปได้อย่างง่าย เลเยตเองก็ลูบก็คลำจีเซล มันก็เฮ็ดให้พวกฮานนั่นล่ะได้ลายมือของเลเยตมา แล้วดอมก็ล่อฮอบไปที่สนามแข่งรถ ฮอบเองก็ไปกับเอลีนา พอดอมเลี้ยวเห็นก็เลี้ยวเห็นสร้อยคอเจ้าของที่คอเอลีนาคือกัน โตฮอบเองก็เอาปืนขึ้นมาขู่แต่ก็ผิดคาด ปืนของพวกดอมนั่นก็หลายกว่า ที่ดอมล่อฮอบมานี่ก็เพื่อติด GPS เพื่อให้ฮู้ความเคลื่อนไหวของตำรวจ แล้วดอมก็เข้าไปหาเอลินา ก็ไปเอาสร้อยคอของเขานั้นคืน เพราะสร้อยคออันนั้นมันเป็นของเรตติ้งที่ให้ไว้ก่อนตาย ดอมเองก็ได้ซ้อมรถ ซ้อมรถก็บ่ได้ดังใจ ดอมก็เลยตัดสินใจไปลักรถตำรวจมาแทน แล้วตอนนี้โตวิกหมู่ของดอมก็ได้เข้ามาร่วมกลุ่ม ดอมเองก็บ่ได้ติดใจเอาความอิหยัง ก็ให้วิกเข้ามาร่วมกลุ่มทันที แล้วตอนนี้ฮอบก็ฮู้แล้วว่าถูกติดเครื่องติดตามโต ก็เลยไปหาที่หม่องกบดานดอม ดอมกับฮอบก็ได้สู้กัน ต่อยตีกันอย่างเมามัน สุดท้ายเอง พวกดอมก็ถูกจับไว้ แล้วตอนนี้ฮอบกำลังสิส่งโตดอมกลับไปประเทศ ลูกน้องของเลเยตมันก็นำมา แล้วก็ฆ่าลูกน้องของฮอบตายไปเบิด แล้วตอนที่ฮอบกำลังสิถูกยิง ไลอันเองก็เป็นคนมาซอยฮอบกับดอมไว้ ตอนนั้นวิกเองก็ถูกยิง ก่อนสิตายก็เลยฝากฝังลูกชายไว้กับดอม แล้วตอนนี้ฮอบกับเอลินาก็ได้เข้าร่วมการปล้นในครั้งนี้ เพราะหยังนั่นติ เพราะว่าเลเยตน่ะมันฆ่าลูกน้องของฮอบตายเบิด โตฮอบก็เลยสูน เลยอยากแก้แค้นเลเยต แล้วฮอบก็ขับรถเข้าไปชนในสถานีตำรวจ ให้ดอมและไลอันไปลากตู้เซฟออกมา แล้วทีมงานของดอมก็ได้สับเปลี่ยนตู้เซฟ แล้วดอมกับไลอันก็ลากตู้เซฟเข้าไปเรื่อยๆ พวกเลเยตมันก็เห็น มันก็แล่นนำตู้เซฟ และทำการสิฆ่าพวกดอม แล้วตอนนี้ไลอันกับดอมก็เหวี่ยงตู้เซฟกลับไปกลับมา กลับมากลับไป จนกระเด็นถืกรถของเลเยต เลเยตเองก็บ่ทันตั้งโต ก็ให้กระเด็นออกมาจากนอกรถ แล้วโตฮอบเองก็ได้ย่างเข้าไปหาเลเยต แล้วก็เอาปืนยิงรัวใส่บ่ยั้ง เฮ็ดให้เลเยตได้ตายไป มันก็เฮ็ดให้ฮอบได้แก้แค้นให้ลูกน้องเขาได้สำเร็จ โตฮอบเองก็บอกกับไลอันและก็ดอมว่าสิปล่อยไปภายใน 24 ชั่วโมงให้หนีไป แต่มีข้อตกลงว่าโตดอมกับไลอันให้ทิ้งตู้เซฟไว้หม่องนี้ ดอมกับไลอันก็รับข้อเสนอทันทีแล้วก็ย่างจากไป ส่วนโตฮอบก็เปิดตู้เซฟเบิ่ง ก็เห็นว่าเป็นตู้เซฟที่ว่างเปล่า ก็ได้หัวขวนเจ้าของ แล้วเงินนั่นก็ถูกแบ่งให้กับทุกคน รวมทั้งลูกชายวิกนำ แล้วทุกคนก็ออกไปใช้ชีวิตของเจ้าของ The Fast ภาคที่ 6 ในหนังก็เริ่มเรื่องมาที่ไลอันกับดอม ตอนนี้ไลอันกำลังสิมีลูกกับมีอา แล้วไลอันกับดอมกำลังสิแข่งรถนำกัน เอลีนาตอนนี้ก็ได้ลาออกจากการเป็นตำรวจมาคบหาดูใจกับดอม มีอาอีกกำลังสิคลอดลูก ดอมก็ได้บอกไลอันว่านายนั่นต้องเป็นพ่อที่ดีแน่ๆเลย ไลอันก็เลยบอกว่าถ้าเป็นบ่ได้ล่ะ ดอมก็เลยหัวขวนและบอกว่ากูสิฆ่ามึงเอง ตอนนี้เจ้าหน้าที่ฮอบก็เปลี่ยนคู่หูคนใหม่ชื่อว่าไลลี่ ตอนนี้ทั้งสองก็ออกตรวจเหตุที่ทหารของรัสเซียมันถูกโจมตี แล้วชิ้นส่วนของดาวเทียมนี่ก็ถูกปล้นไปนำ โตฮอบก็รู้ทันทีว่าคนสิมาลักนั่นก็คือพวกอดีตกองรบหน่วยพิเศษของอังกฤษชื่อว่าโอเว่น โตฮอบเองก็นำหาดอม เพราะว่าหยังนั่นติ โตฮอบก็ได้เอารูปเรตติ้งผู้สาวเก่าที่ว่าตายไปให้ดอมเบิ่ง แล้วที่จริงเรตติ้งนั่นก็บ่ทันได้ตาย แล้วตอนนี้เองเรตติ้งก็ได้เฮ็ดงานกับผู้ก่อการร้ายชื่อว่าโอเว่น โตฮอบเองก็เลยขอเสนอให้พวกดอมว่า ถ้าพวกดอมซอยงานนี้แล้วสิลบประวัติชั่วๆของกลุ่มพวกดอมนี่ออกให้เบิด แล้วดอมก็เลยตกลงก็เลยเอิ้นพรรคพวกทั้งหมดมาร่วมกัน นั่นก็มีโลมัน เทด เซียไอทีฮาน แล้วก็คู่หูคนใหม่ชื่อว่าจีเซล พอทั้งเบิดได้มาร่วมโตกัน ฮอบก็ได้บอกว่าเป้าหมายในครั้งนี้ก็คือโอเว่น โอเว่นกำลังสร้างเครื่องเทคโนบอม มันก็คือระบบไวรัสนั่นล่ะ แล้วตอนนี้ดอมกับพรรคพวกก็บุกไปจับโอเว่น พอจับลูกน้องของโอเว่นได้ก็เอาเครื่องติดตามใส่กับลูกน้องโอเว่น แต่ตอนนี้ก็มีสายตำรวจรายงานเข้ามาว่ากองบัญชาการทหารถูกโจมตี ไลอันก็รู้ทันทีเลยว่ามันเป็นแผนล่อตำรวจออกมา ไลอันก็เลยขับรถกลับไปกองบัญชาการ มันก็เหลือแค่ฮอบกับดอมที่ท่าจับโอเว่นอยู่ พอโอเว่นมันขับรถออกมา มันก็ระเบิดตึกทั้งตึกถิ่มเลย โตฮอบก็ได้ขับรถนำโอเว่นไป โตโอเว่นเองมันก็เฮ็ดให้รถตำรวจพลิกคว่ำหลายคันต่อหลายคัน ส่วนฝั่งไลอันเองก็กลับมากองบัญชาการ แล้วก็ถูกลูกน้องของโอเว่นมันโจมตี พอทุกคนขับรถมาเรื่อยๆ ทุกคนก็ได้รู้ว่าเป็นเส้นทางเดียวกัน ตอนนี้รถทุกคันก็ได้ไล่ล่าโอเว่น แล้วดอมก็เลี้ยวไปเห็นเลตตี้พอดี ก็เลยขับรถนำเลตตี้ไป พอสิจอดรถย่างเข้าไปหา เลตตี้ก็เอาปืนยิงใส่ดอม แผนการจับกุมโอเว่นครั้งนี้ก็ล้มเหลวบ่เป็นท่าไลอันก็รู้แล้วว่าเลตติ้งน่ะบ่ทันละตาย แต่เลตติ้งก็บ่แม่นเลตติ้งคนเก่า ส่วนโตดอมเองก็ยังยืนยันว่าสิบ่ปล่อยเลตติ้งไป ตอนนี้โอเว่นก็ได้วางแผนและเอาประวัติของพวกดอมมาเบิง ในนั้นมันก็มีรูปคู่ที่ดอมถ่ายอยู่กับเลตติ้ง แต่เลตติ้งนั่นก็จังมีหยังบ่ได้อาจสิเป็นเพราะอุบัติเหตุครั้งนั้น เลตติ้งก็จำได้แต่ว่า ดอมเป็นคนที่เขายิงไปมึงหันนี่เอง ตอนนี้ฮอบก็ฮู้แล้วว่าโอเว่นสามารถแฮกระบบเข้ามาได้ ตอนนี้ทุกคนก็มาปรึกษากัน เมื่อได้ปะทะกับโอเว่นครั้งแรกแล้วแพ้บ่เป็นท่า โลมันก็ได้เว้าว่ารถของโอเว่นมันดีแฮงดีอีหลี ประกอบมาเป็นอย่างดี มันที่นี่ดอมก็ส่งฮ่านกับจีเซลไปนำหาคนที่ประกอบรถคันนั้น ดอมก็เลยเว้าว่าให้เทศน่ะไปหารถที่บ่มีระบบคอมพิวเตอร์มา เพื่อบ่ให้โอเว่นมันเจาะข้อมูลได้ ตอนนี้ก็ส่งฮอบกับเทศไปงานประมูลรถเพื่อสิไปหารถคันดีๆ แต่ลักษณะการแต่งตัวแล้ว มันก็คือคนบ่มีเงินนั่นล่ะ ผู้ดูแลงานก็บอกว่าฮอบนี่เป็นตำรวจแน่เลย แล้วเงินตำรวจสิมีปัญญาไสมาประมูลรถได้ แล้วเทศมันก็สูนหลาย ก็เลยเฮ็ดให้ประมูลรถน่ะเหมาทั้งเบิดเลย แล้วก็บอกให้คนดูแลงานถอดเสื้อถอดผ้าออกให้พวกเขาได้เบิ่ง แล้วตอนนี้พวกฮ่านก็หาคนประกอบรถของโอเว่นพ้อแล้ว คนคนนั้นก็ชื่อว่าเฟโล เฟโลก็บ่ยอมบอกดีๆ แต่มันก็เกิดการบังคับเกิดขึ้น เฟโลมันก็ยังโทรหาโอเว่นอยู่ดี มันก็เฮ็ดให้โอเว่นส่งลูกน้องเข้ามาจัดการบ่สนใจเลยว่าเฟโรมันสิอยู่หม่องนั้นนำบ่มันก็เฮ็ดให้กระสุนถูกเฟโรเข้าไป ก่อนสิตาย เฟโรก็เว้าชื่อคนคนหนึ่งชื่อว่าปากาขึ้นมา ตัวจีเซลเองก็ฮู้แล้วว่าโอเว่นกับปากามันร่วมมือกัน ก็เฮ็ดให้ไลอันอาสาไปเข้าไปหาปากา ปากานั่นก็อยู่ในห้องขัง ตอนนี้ไลอันก็ปลอมตัวเป็นนักโทษ เพื่อสิเข้าไปหาปากา พอไลอันเขามาหาปากาก็ถามปากาทันทีเลยว่าเกิดอีหยังขึ้นกับเรตติ้ง เป็นหยังเรตติ้งคือเป็นแบบนั้น หรือว่าเรตติ้งเป็นหยังคือไปอยู่กับโอเว่นได้ ปากาก็เลยตอบว่าโอเว่นนั้นเป็นคนใหญ่คนโต รู้จักไปทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าสิเอาเรตติ้งมาเป็นสายของตำรวจปากาก็ฮู้ แล้วมื้อนั้นกำลังสิฆ่าเรตติ้ง แต่ก็ได้รู้ว่าเรตติ้งนั้นความจำเสื่อม ก็เลยไว้ชีวิต แล้วนำเรตติ้งไปเฮ็ดงานนำ ภาพก็ตัดมาที่ดอม ดอมก็บ่ได้แข่งรถที่สนาม ตอนนี้เรตติ้งก็ไปแข่งรถนำคือกัน แต่ก็ยังจำดอมบ่ได้ ทั้งสองก็ได้แข่งรถนำกัน โตดอมเองก็รู้ว่าเรตติ้งอะขับรถแบบใด ก็เฮ็ดให้ดอมน่ะเอาชนะมาได้ แล้วทั้งสองก็ได้จอดรถเว้ากัน ก่อนเรตติ้งสิกลับ ดอมก็ได้เอาสร้อยเส้นหนึ่งสร้อยนั่นก็เป็นสร้อยที่เคยให้เรตติ้งก่อนตายนั่นล่ะ พอจักหน่อยโอเว่นก็ได้ขับรถมา แล้วก็บอกดอมว่าให้ถอนโตจากงานนี้ซะ โตดอมเองก็บอกว่าสิยอมถอนโตแต่ให้เรตติ้งอะถอนโตนำคือกัน โอเว่นนั่นก็บ่รอช้าหยังเลย สั่งลูกน้องให้ฆ่าดอม แต่พอดีโตฮอบเองก็ได้เข้ามาซอยไว้ พอมื้อต่อมาฮอบกับไลลี่ก็ไปหาเบาะแสที่ซ่อนโตของโอเว่น แล้วฮอบเองก็เห็นสีที่พื้น แล้วก็เลยขูดสีนั่นล่ะไว้เป็นหลักฐาน พอตรวจสอบก็ฮู้ว่าสีนั่นเป็นกลุ่มกองทัพของนาโตของกลุ่มสเปน ตอนนี้ทุกคนก็ฮู้แล้วว่าโอเว่นมันสิไปหม่องนั้นแน่นอน โตดอมก็ถามเทดว่าไมโครชิปนั้นอยู่ไส เทดก็เลยตอบว่าฝั่งสเปนกำลังสิเคลื่อนย้ายไปหม่องปลอดภัย โอเว่นก็ได้ไปลักชิปพร้อมกับลักรถถังมานำ รถถังนั้นก็ไล่ล่ายิงพวกดอม ก็ต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาบนหนทางนั่นล่ะ มันก็เฮ็ดให้เรตติ้งนั่นล่ะกำลังสิตกจากรถ โตดอมเองก็ฟ้าวกระโดดไป กระโดดไปซอยเรตติ้งไว้ทัน ส่วนโตฮอบเองก็ยิงระเบิดเข้าไปในรถถังของโอเว่น พอรถถังของโอเว่นมันคว่ำลง ฮอบก็ฟ้าวไปจับทันที แต่โอเว่นมันก็มีแผนสำรอง ส่งโตลูกน้องมันไปจับมีอาไว้ ตอนนี้เองไลลี่ก็เปิดเผยตัวจริง ว่าเจ้าของน่ะเป็นสายของโอเว่น สุดท้ายฮอบก็ต้องยอมปล่อยโอเว่นไป เพื่อแลกกับความปลอดภัยของมีอา ส่วนโตเรตติ้งเองก็ซาบซึ้งที่ดอมไปซอยเขา เรตติ้งก็ได้เข้ามาร่วมทีมนำอีกเทื่อหนึ่ง ทั้งเบิดนี้ก็ไล่ล่าโอเว่นไป ในเครื่องบินของโอเว่นตอนนี้ก็มีมีอาอยู่นำ โตดอมเองก็ขับรถด้วยความไวเข้าไปในเครื่องบินได้ก็เลยบอกให้ไล่อันนั่นล่ะซอยมีอาออกมา มันก็เฮ็ดให้ดอมกับฮอบได้สู้กับลูกน้องของโอเว่น ส่วนพวกของไล่อันเองก็พยายามสิยึดเครื่องบินบ่ให้บินออกไป โตดอมกำลังเห็นโอเว่นถือกระเป๋าสิขึ้นรถไป ดอมเองก็เข้าไปสู้กับโอเว่นจนโอเว่นกระแทกกับประตูเครื่องบิน โตดอมก็เห็นท่าเครื่องบินสิตกก็ฟ้าวขึ้นรถทั้งเครื่องบินแล้วก็ฟ้าวขับออกมาก่อนสิเครื่องบินมันสิตก โตดอมเองก็ส่งกระเป๋าไมโครชิปให้ฮอบ ฮอบเองก็เลยถามว่าสิคิดค่าจ้างจักบาท โตดอมก็เลยตอบว่าคิดที่ 1327 นั่นก็คือบ้านเลขที่เก่าของดอมนั่นเอง โตดอมเองก็ได้กลับมาอยู่บ้านเกิดกับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วฮอบก็ย่างเขามาบอกทุกคนว่า ตอนนี้ได้ลบประวัติซั่วๆออกให้แล้วเด้อ แล้วทุกคนก็นั่งกินข้าวนำกันอย่างมีความสุข เรื่องราวของ The Fast ภาคที่5กับภาคที่ 6 ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ จังใดจังใดก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สร้างคลิปต่อไปแน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ